อ่ะสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนครับผม มื้อนี้กะ วันพุธที่สิบสอง กุมภาพันธ์สองห้าหกแปดเนาะพี่น้อง ก็จะมาสรุปแนวทางลาวพัฒนาโค้งสุดท้ายกันเนาะพี่น้อง มื้อแลงและสองทุ่มครึ่ง พี่น้องเฮากะเตรียมสมุดดินสอจดไว้ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ทั้งหมดก็มีอยู่สิบสามอาจารย์สิบสามสำนัก
มึงเดี๋ยว
เฮาก็มาเริ่มกันเลยพี่น้องบ่การเสียเวลา
สี่ของให้
ก็มาเริ่มจากปูขอนแก่นพี่น้อง
แต่งหน้าเอง
ของปูขอนแก่น
เออแต่งหน้าให้ส่วนตัวแล้ว
เลขวินนี่ก็สามสี่เจ็ดแปดเก้า บนล่างปูให้สามกับสี่ปูมาเน้นสี่ ส่วนจับคู่นี่ก็คือสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้า สามเจ็ดสามแปดสามเก้าปูมาเน้นสี่แปดกับสามเก้าสองคู่ได้พี่น้อง
มันคิดยังอันนี้คือตรงตีเยอะเลย
ส่วนเลขสามตัวนี่ศูนย์สี่แปดแล้วก็หนึ่งสามเก้าได้พี่น้องได้อพี่น้องเข้ากับแคปหน้าจอเอาอันนี้คือ ปูขอนแก่นได้พี่น้องได้อ อ่ะต่อมานี่ปูโคราชพี่น้อง ปูโคราชนี่ บนล่างนี่ปูให้ ให้ซีกับหาเอา เน้นที่เน้นที่ซีเอามาตัวเดียวกันกับปูโคราชแต่พี่น้อง ปูขอนแก่นซีปูโคราชกับซี ส่วนจับคู่เนี่ยปูโคราชปัดเก้าคู่นะพี่น้อง สี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่ง สี่สองห้าสองหกสาม สี่สามห้าสามหกสองนะพี่น้องเด้อ ที่จริงมันจะไล่มาล่ะพี่น้องเพิ่นปูขีไล่มาล่ะแต่เขียน
ก็ได้
หกสามก่อน ปูให้เน้นติดสี่ สี่หนึ่งสี่สองสี่สามเน้นติดสี่แล้วพี่น้องเด้อ
สีผิว
เลขเด่นตัวเดียวกันอยู่กับปูขอนแก่นพี่น้อง แต่ว่าจับคู่คนละตัวเลยคนละทาง อันนี้ปูขอนแก่นก็เน้นสี่แต่จับคู่บ่คือกันบ่ตรงกัน
แล้วมึงพูดหลบเสีย เสียเขาเลย
ต่อมาเนี่ยแม่นอาจารย์ไก่ อาจารย์ไก่นี่บนล่างให้สามกับหาเน้นสาม ส่วนจับคู่ก็สามหนึ่งสามสี่สามหกสามเจ็ดสามแปด ห้าสองห้าสามห้าหกห้าแปด อาจารย์เพิ่นมาเน้นให้สามแปดกับห้าสองเด้อพี่น้องเด้อ
ไอ้มึงควรถามปั๊บอันนี้ให้ไงเออเฮ็ดเลย
ส่วนเลขสามตัวนี่สิแม่น
ไอ้มึง
เก้าสามแปด ศูนย์ห้าสอง ศูนย์ สามหนึ่งนะพี่น้องเด้องวดนี้ เพิ่นให้เลขสามตัวให้สามคู่สามหางพี่น้อง มีสามคู่สามหาง
ตรงนี้ให้วัน
พี่น้องเฮากะ แคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่ง
เป็นคู่ไม่มันออกเลย
อันนี้เลขมีที่มากก็ให้ศูนย์กับห้าเน้นศูนย์ เด่นศูนย์ ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดนะ
เก็บไปว่าไฟ
ห้าหนึ่งห้าสองห้าสี่ห้าเจ็ด เน้นที่ศูนย์แปดห้าหนึ่งพี่น้องเพิ่นเน้นทั้งติด ศูนย์ติดห้า
ลืมเรื่อง
ส่วนเลขสามตัวนี่หกศูนย์แปด สามห้าหนึ่ง
อันนี้มันมันเป็นเหรอ
เลขมีที่มาพี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอา ต่อมาของเซียนเมือดเซียนเมือดงวดบนหนึ่งเข้าตกกลับเนาะ
ซื้อมาเสีย
เพื่อนให้วิ่งหนึ่งกับสองเพื่อนเน้นสองมาแปลกหมู่ก็คือหมู่เลยหนึ่งกับสอง
เลย
ส่วนจับคู่นี่ก็สองสามสองสี่สองห้า หนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าเพื่อนมาเน้นสามสองกับหนึ่งสี่
ออกกันได้วะ
ส่วนเลขสามตัวนี่แปดสองสามแล้วก็เก้าหนึ่งสี่เด้อพี่น้องเด้อ ตัวเด่นเพิ่น งวดมื้อหนึ่งเขาตัวเน้นเด้ สี่เจ็ดเจ็ดสี่นั่นเขาตัวเน้นที่ของเซียนเหมือน เอฟ ซี อย่าว่าบ่ได้เบิ่งเด้ ปูศูนย์เจ็ดนี่ให้วิ่งเจ็ดกับแปดเน้นเจ็ด จับคู่กับเจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์ เจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าเก้า เจ็ดแปดแปดแปด เก้าแปดได้พี่น้องเด้อปูให้เน้นติดเจ็ดเจ็ดศูนย์
โอ้ให้มัน
เจ็ดเก้าเจ็ดแปด
ปีสองพันเลย
ปูศูนย์เจ็ดได้พี่น้องเด้อ ต่อมาของยายโน่ง ของยายโน่งนี่เลขเด่นบนล่างนี่ห้าแปดเจ็ดเลขวิ่นนี่ก็แม่นห้าแม่นหนึ่งแม่นสี่ แปด เจ็ดหก ส่วนจับคู่บนล่างไปกลับนี่แม่นห้าหนึ่งแปดหนึ่ง ห้าเจ็ดแล้วก็ห้าสี่สี่หนึ่ง เจ็ดหนึ่ง สี่หก แปดสี่ กันเบิ้ลก็มีแปดแปดห้าห้า ส่วนตัวเนี้ยเนี่ยห้าเจ็ด เจ็ดหนึ่งแปดสี่ได้อพี่น้องเด้ออันนี้คือของยายโน่งพี่น้อง
ตาเลือก
ต่อมาของสร้างคมพี่น้อง ของสร้างคมนี่ ให้วิ่งแปดกับเก้าเน้นเก้า เลขเลขติดกันแม่นสองสามสี่ ส่วนจับคู่นี่กับแปดสองแปดสามแปดสี่ เก้าสองเก้าสามเก้าสี่ เก้าสามเก้าสี่เป็นตัวเน้น ส่วนเลขสามตัวเน้นนี่แม่นหก เก้าสอง ตัวร่องสี่แปดสามเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอาอันนี้คือของพอสร้างคม ต่อมาเซียนผาสุกเลขวิ่นนี่มีสี่ตัว ศูนย์ หนึ่งห้าเก้า เพิ่นจับคู่กับห้าศูนย์เก้าศูนย์แล้วก็ห้าเก้าเพิ่นเน้นห้าเก้าเม็ดเดียว อันนี้ตัวกันแปดเก้าแล้วก็ แปดเก้าแล้วก็แปดห้าตัวกัน ส่วนเลขสามตัวแม่นหก ห้าเก้า ห้า แปดเก้าเด้อพี่น้องเด้อ มีสองตัวและสามตัวมีตัวกันนะพี่น้องเนาะ
อันนี้มันเลยไทย
ต่อมาเซียนเขมราฐ เลขเด่นเพิ่นนี่เลขติดเลขเด่นเพิ่นนี่แม่นเก้าแม่นศูนย์แม่นหนึ่งเพิ่นเน้นเก้ากับหนึ่ง
เอานี่
จับคู่เก้าสามหกเก้า
เอ้ย
หกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
โอ้โหโอ้โห โอ้เขา
เซียนเขมราฐพี่น้องเขาก็แคปหน้าจอเด้อมัก ชอบตัวใดก็ได้
มีเสน่ห์เลยพี่เขา
เลขเพิ่นก็บ่หลายคู่เลขเพิ่นก็มีสี่คู่สี่หาง งวดมื้อนึงก็เข้าสี่เจ็ดเจ็ดสี่ล่ะเซียนเขมราฐพี่น้อง พี่น้องเขาก็แคปหน้าจอเอาเลขบ่หลายคู่ดอกสี่คู่สี่หาง อันนี้พ่อสวัสดิ์
เอาเลขของไม่ว่าหรอ
พ่อสวัสดิ์นี่ เด่นบนล่าง หนึ่งสามสี่เพิ่นเน้นหนึ่งกับสาม จับคู่หนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งแปดหนึ่งเก้า สามหกสามเจ็ด
เลขของ
สี่สองหนึ่งศูนย์
แปดโอเค
กันเบิ้ลหนึ่งหนึ่งสามสามสี่สี่ มาเบิ่งตัวเน้นเพิ่นเน้นให้สี่คู่หนึ่งสี่หนึ่งแปด สามหกสามเจ็ดตัวเน้นได้อพี่น้องสี่คู่สี่หาง เลขไม่มาด้วยกันสามสี่ แปดเก้า
เดี๋ยวเลขมัน
ถ้าพี่น้องมักสี่แปดสี่เก้าสามแปดสามเก้ากับเบาๆเนาะพี่น้องเนาะ บางงวดก็อยู่บางงวดก็บ่อยู่เนาะพี่น้อง แต่ว่าส่วนมากมันอยู่นั่นแหล้วของเพิ่น แม่นอยู่ดิ อันนี้ต่อมาเส้นหยวนเนี่ยให้หกกับเก้าเลขวิ่งบนล่าง จับคู่กับศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง
ไม่เยอะ
หนึ่งสาม หกแปด หนึ่งเจ็ด เก้าสามหกเก้า
เยอะแต่ละไอ้
ห้าเก้า
สีส้มอะ
เก้าเจ็ด
เออ
ห้าแปด เก้าแปดตัวกันหนึ่งศูนย์ เพื่อนเน้นในหกคู่เน้นศูนย์ศูนย์ หกแปด เก้าสามหกเก้า เก้าเจ็ดเก้าแปดตัวเพิ่นเน้นเด้อพี่น้องเด้อ ตัวเพิ่นเน้น เอา สุดท้ายท้ายสุดเพชรพารวยเลขวิ่งมาน้ำกันมือหนึ่งเจ็ดกับแปด พี่น้องเข้ามาเบิ่งเลขวิ่งนี่กับหกกับเจ็ดจะมากันอีกได้ครึ่งวันมือหนึ่งอัน ศูนย์หนึ่งสอง วิ่งหกกับเจ็ดเน้นเจ็ด เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง หกศูนย์หกหนึ่งหกสอง เน้นเจ็ดศูนย์กับหกหนึ่ง เลขสามตัวแม่น แปดเจ็ดศูนย์ สามหกหนึ่งพี่น้องเขาก็แคปหน้าจอเด้อ มักชอบตัวใดก็เอาไปพิจารณาเบิ่งมามักเข้ากับผ่านเนาะพี่น้องตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะ เอาก็ขอบบุญขอบคุณทุกอาจารย์ทุกสำนักที่ให้แนวทางลาวพัฒนา ก็ขอให้พี่น้องเข้าโชคหมานกันเมื่อแรงสู่ผู้สุขคนเฮงๆรวยๆปังๆกัน เอาฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม สำหรับคลิปนี้เพชรพารวยสวัสดีครับผม